สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทย่าโม ที่หลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านนา เมื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องต้นข้าวสุปรียา โหวตกันยังเช้านี้อ้าวอย่าลืมเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วไปรีบไปโหวต เดี๋ยวจะลืมกันซะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย ลูกเต้ามันไปเที่ยวกันหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วย นะครับ ก็วันนี้มีสองงานเนาะ งานแรกก็ ที่พระพุทธบาทสระบุรีของโตโยต้าเขา โตโยต้าเที่ยวนี้เข้ามาแปลก มันเป็นงานฉลองอะไรจอมพลปอะไรด้วยไม่รู้ แล้วก็ ทางต้น ไอโตโยต้านี่เขาเอา น้องต้นข้าวไปแสดงที่โตโยต้าเนาะ โตโยต้าพุทธบาทสระบุรี นะครับ งานแรกก็ทุ่มครึ่ง และงานที่สองก็ ที่หนองแคสระบุรีเหมือนกัน นะครับ ที่ตลาดอะไรไม่รู้ งานที่สองนี่ก็ขึ้นกับศรสุพรรณโชว์ แต่ที่โตโยต้านี่ ไม่ทราบว่าจะมีวงหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะเป็นคาราไมล์หรือว่าเปิด backing track ก็ไม่รู้ เปิด sound track เอา นะครับ ก็ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับ ไปใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้น ก็หลับนอนกันซะคนเฒ่าคนแก่เอ้ยแต่ที่โตโยต้านี่เขาไว ที่พุทธบาทที่พระพุทธบาทก็เริ่มทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ที่หนองแค ก็4 ทุ่มนะครับ ก็ระยะทาง ไกลกันโขอยู่ แต่ก็เลิกทุ่มครึ่ง2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มวิ่งชั่วโมงก็น่าจะโอเค อาจจะ late บ้างนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นงานเมื่อคืนนะที่ เซฟวันโอ้โห โคราชบ้านผม บ้านเอ๋งโคราชบ้านเอ๋ง <laughs> ตลาดเซฟวันใหญ่ๆนี่แตกละเอียด <laughs> คนเยอะแยะมาก แต่ก็น่า เห็นใจเนาะ เข้าใจดีถึงความรักลูกสาวของ FC พ่อพ่อแม่แม่บางคนมาตั้งแต่เที่ยง บางคนค้างคืนเลย เพื่อมารอเจอลูกสาว ก็ ได้แค่3เพลง10กว่านาที <laughs> ออกมานี่ก็รับพวงมาลัยแทบไม่ทันนะ ตอนแรกก็หน้าเวทีนี่ก็จะว่างๆ พอรถก้าวเผ่าไทยขึ้นแค่นั้นแหละอีพ่ออีแม่เอ้ยด้านหลังนี่เดินกันเข้ามาก็ดูว่าท่านนี่นะ ประจักษ์กับสายตา ก็ได้แต่เห็นใจนะฮะเห็นใจแต่เราก็ต้องเข้าใจเนาะ ทาง ดวนเพลงกินทุน ช่อง31เขาจัดรายการมาอย่างนั้นเราก็ต้อง ไปตามนั้นนะครับ ตามธรรมดา ต้นข้าวก็อยากอยู่ต่อเลยอยากเล่นต่อเห็นใจพ่อพ่อแม่แม่ได้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่ตอนนี้ก็ต้องคอย ส่งศิลปินรุ่นพี่อะไรต่างๆให้ปิดบูธปิดอะไร มันก็เป็นเวลาที่เขากำหนดมาแล้วมันก็ยากเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าจะดูเต็มอิ่มก็ต้องไปนั่นแหละ ไปคอยดูตอน แบบวันเนี้ย ก็เล่นเต็มที่ชั่วโมงกว่าๆนะครับทั้งที่โตโยต้าทั้งที่โตโยต้าพระพุทธบาทแล้วก็ที่หนองแค แต่แบบว่าแบบเมื่อคืนนี้เขากำหนดมาแล้วเนาะ ก็ยังสนุกสนานนะและก็ยังได้ถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปเดียว ผมนึกว่าน้องต้นข้าวจะต้องไปถ่ายรูปที่ ตรงบูธอะไรต่างๆสำหรับ พ่อพ่อแม่แม่ที่ซื้อของและได้ถ่ายรูปด้วย แต่นี่ก็ไม่ใช่เนาะน้องก็ได้ถ่ายเดี่ยวเขาก็ปล่อยให้เราถ่ายเดี่ยวได้ ก็ FC ก็พอได้ชุ่มฉ่ำหัวใจหน่อยเป็น น้ำทิพย์ชโลมใจ <laughs> ที่ได้ถ่ายรูปกับน้องถึงจะไม่ได้เห็นกันบนเวทีก็ แต่ก็เห็นต้นข้าวประกาศว่าที่โคราชเนี่ยเดือนมกราเนี่ยมีแน่นอน และก็หลายงานด้วยติดต่อกันนะครับ ก็คงได้ดูกันเต็มที่หน่อย อันนี้ก็อย่าไปบ่นไปอะไรเนาะเพราะว่าเขามันเป็นมาอย่างนั้น เราก็ต้องรู้กำหนดระยะเวลาอะไรต่างๆแล้วก็ มันก็เราเป็น รับเชิญเนาะ แล้วก็เป็นค่ายใหญ่มันก็โชคดีของต้นข้าวอย่างที่เราไม่ได้สังกัดค่ายอะไร นะครับเราไม่ได้สังกัดค่ายไม่ได้สังกัดอะไร เราอยากจะร้องจะเลิกกี่โมงอะไรแต่อย่าไปขึ้นก่อนเขาแล้วไปลากเวลาเขาด่าหัวนะไม่ได้นะต้นข้าว ก็ต้องเข้าใจเนาะ ก็ ทั้งครอบครัวทั้งย่าทั้งอะไรทีมงานทั้งหมดเนาะ ก็ได้ไปกราบสักการะย่าโมนะครับแล้วก็ต้นข้าวก็ได้ร้องเพลงถวาย เพลง กราบเท้าย่าโมนะที่ลานย่าโมก็ร้องสดเลย ผมก็คลิปมาไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์อีกไหม <laughs> โอ้ยลิขสิทธิ์ก็เยอะแยะเหลือเกินเปิดมากก็ไม่ได้ บางทีผมส่งเข้ามาแล้วผมก็ต้องมา ลบออกแล้วก็ไป เอามาส่งใหม่อีก ก็ ไม่เป็นไรได้ดูน้อยหน่อยก็เดี๋ยวเอาไว้ต้นข้าวมาใกล้ๆเนาะหลายคนเลยเดินทางจากชัยภูมิมาจากไหนตอนไหนก็ หลายจังหวัดขอนแก่น ก็ เอานะพอได้ชุ่มฉ่ำ ก็ได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันกันแล้วกันเนาะ ก็คะแนนโหวตก็ สนุกดุเดือดแต่ที่หนึ่งนี่ก็ทิ้งเราไกลเหลือเกินเพราะไม่เป็นไรได้เท่าไหร่เอาแค่ขึ้น ไอ้นั่นแล้วกัน อยู่ในหนึ่งในหนึ่งของสามแล้วกันแต่ว่า ในกลุ่มของเราคือ ลูกทุ่งหมอลำเนี่ยเราก็นำโด่งอยู่นะครับ ก็คงจะได้ แชมป์ของกลุ่มอยู่แล้วมั้ง แต่ว่าที่จะไปขึ้นไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กเนี่ยเขาเอาคะแนน ทั้ง12กลุ่มนะฮะเอา3คนที่มีคะแนนสูงสุดไป ก็ ลูกสาวเราก็ยังมีความหวังมากแหละก็อยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แหละที่จะสนับสนุนกัน ถ้าสนับสนุนกันก็ดีๆก็มันก็มีโอกาสแหละมันก็สู้เขาได้หมดแหละ แล้วก็ ถ้าทางทีมงานเอาโต๊ะไปตั้งแบบผมแนะนำก็แอดเจี๊ยบไปเนี่ย ก่อนงานแสดงเนาะ มีใคร เข้ามาแล้วก็ประกาศสักหน่อยนึง พ่อพ่อแม่แม่ FC ใครยังไม่ได้ เข้าไปในลิงก์ของไทยรัฐเนี่ยเพื่อจะโหวตคะแนนให้นี่ ก็มีอาสาสมัครที่จะทำให้ตั้งโต๊ะบริการให้ ทั้งสองงานนะครับ ทั้งหนองแคทั้ง พระพุทธบาทนะครับ ก็ช่วยกันทีมงานเนาะขยันหน่อยนึงก็ได้เพิ่มอยู่ แต่ในวันหนึ่งแบบวันนี้สองงานก็ได้อีกสัก500 500ก็ ยังเหลือเวลาหลายวันก็หลายหมื่นเหมือนกันนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ได้อีกสัก200 300อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปแยะแหละเอาก็ช่วยกันโหวตแล้วกัน และสำหรับวันนี้เนาะใครอยู่ใกล้ๆก็ลองติดต่อโตโยต้าดูนะครับ คนที่อยู่ที่ พระพุทธบาทนะครับ ก็ติดต่อโตโยต้าดูว่าเจ้าคนเฒ่าคนแก่มาเนี่ยมันเป็นยังไงเขาคงเปิดนะครับเป็นงานเปิดอยู่ของโตโยต้าเพราะว่า มันเป็นงานฉลอง เป็นงานปีของจอมพล ป.พิบูลสงครามด้วยนะครับ แล้วก็งานที่สองก็ที่นู่นนะครับ ก็ที่หนองแค สระบุรีนะครับ ก็ใกล้ๆ ที่ไหนก็ไปนะครับ ก็ดีใจเหมือนกันว่า แต่ละวันแต่ละคืนนี่มันก็มีเหตุการณ์ต่างๆ เยอะแยะ คนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็ได้ทำบุญทำอะไรก็พ่อแม่นะเนาะ แต่ผมเป็นลูกหลานแบบยายที่วันนั้น <coughs> ร่มไม้ริมนาเนี่ย ก็คงจะดีใจมากแหละ ที่คุณย่าคุณยายของเราเนี่ย คุณทวดมีความสุขนะ อายุ 93 ลูกหลานได้มีโอกาสได้พาท่านมาเนาะ พาท่านมา ท่านก็ชอบก็รักกันเนาะ คงจะดูยูทูบคงอะไรแหละ ก็ชอบก็รัก แล้วก็ท่านก็ยังแข็งแรงอยู่ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณยาย ให้สุขภาพแข็งแรง และก็ให้มีความสุขมากๆ ที่ได้มาเจอต้นข้าวนะครับ ลูกสาวเราก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ได้เข้าไปพูดไปคุยด้วยอะไรต่างๆ นะครับ เอาคลิปนี้ใครอยู่ใกล้ก็เตรียมตัวไปนะครับ คนเฒ่าสองฝั่งโขงตอนนี้ก็อยู่ลาวแล้ว เน็ตมันก็ค่อนข้างจะยากหน่อย มันแชร์อะไรมันไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะครับ คุณภาพของ Wi-Fi คุณภาพของอินเทอร์เน็ตเขาค่อนข้างจะสู้เราไม่ได้นะครับ เอาก็ไปโหวตกันนะครับ ฝากโหวตกัน แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วย สำหรับคลิปนี้คนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ต้องขอกราบลาครับ ขอสวัสดีครับ
ฉันเปล่านะ เขามาเอง ฉันเปล่าชวนนะ เขามาเอง แฟนใครอ้วนๆ นี่ไม่ได้ชวนสักหน่อย มาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง